เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญในประเทศจีนนะให้ความสำคัญกับเรื่องเหล่านี้หลักนี้นะฮะที่จะต้องแก้ไขเขาเรียกว่าหลักชาตินิยม นะครับถ้าไม่รีบทำการแก้ไขปัญหาบานปลายเด็กเหล่านี้ถ้าได้ข้อมูลผิดๆโตขึ้นมา สิ่งที่ตามมาคือก็จะส่งผลก่อความวุ่นวาย ในราชการต่อๆไป นะประเทศไทยก็จะกลายเป็นสงครามกลางเมืองเหมือนหลายๆประเทศ เคยเป็นอยู่ณปัจจุบัน นะครับเรื่องของการเมืองเป็นเรื่องของอำนาจนะครับครูเหล่านี้เป็นเครื่องมือทางการเมืองที่ผ่านมามีอาจารย์นะฮะยกตัวอย่างเช่นสมศักดิ์เจียมธีรสกุลคนเหล่านี้ก็ไปปลุกระดมสอนนิสิตนักศึกษาในมุมผิดๆฮะ สุดท้ายเอาเด็กนักศึกษามาชุมนุมประท้วงถูกดำเนินคดีตามกฎหมายมากกว่าเจ็ดร้อยคดี สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว วี หก News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ เป็นประเด็นที่เกี่ยวข้องกับการออกมาเคลื่อนไหวของครูบางคนที่นักศึกษาหรือนักเรียนเขาทนไม่ไหวมีการถ่ายคลิป ออกมาเปิดโปงไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะเป็นโรงเรียนแห่งหนึ่งในกรุงเทพมหานคร
ที่สำคัญเปรม นะคะ มีรสนิยมทางเพศที่แบบ ไม่ใช่สเตรทอะนะคะเป็น แอล จี บี ที คิว เป็นตุ๊ดไม่ว่ากันมีรสนิยมนั้นแต่ปัญหาคือการเอาทหารหนุ่ม เด็กๆอะเข้าไปเป็นคนสนิทตัวเองในบ้านเยอะมาก อืมทหารหนุ่มซึ่งเขาไม่เต็มใจก็มี นะคะแต่ต้องเข้าไปเพราะว่าอีตันเนี่ยมันมีอำนาจ นะคะ นี่แหละความน่ารังเกียจแล้วพอเปรมตายปุ๊บทางการทางรัฐเนาะก็มีการสั่งรื้อบ้านสี่เสาเทเวศตอนนี้ไม่มีแล้ว นะคะรื้อออกไปเลยเออไม่มีแล้วนะคะเหมือนเป็นฮาเร็มของเปรมเลยทีเดียว จริงๆนะคะ
ในเชิงปรากฏการณ์นะเราคงเห็นนะฮะครูที่มาสอนนักเรียนนะครับประเด็นที่น่าสนใจนะฮะคือมีการสอนในทิศทางที่ผิด นะครับจากกรณีนะเด็กนักเรียนทนไม่ไหวถ่ายคลิปครูโรงเรียนดังในกรุงเทพมหานครสอนวิชาสังคมศาสตร์ แต่กลับใช้คำพูดพาดพิงในลักษณะพลเอกเปรมเป็นลักษณะของการบูลลี่อดีตประธานองคมนตรีทำให้เกิดเสียง วิพากษ์วิจารณ์ถึงความไม่เหมาะสมจากนั้นนายนพดล พรหมภาสิทธิ์เลขาธิการศูนย์ช่วยเหลือด้านกฎหมายนะครับผู้ถูกล่วงละเมิดบูลลี่ทางสังคมได้เดินทางไปยังโรงเรียนดังกล่าว และเรียกร้องให้สำนักงานเขตพื้นที่ การศึกษามัธยมศึกษากรุงเทพมหานครเขตสองเร่งสอบสวนโดยด่วนนะครับล่าสุดครูรายนี้ทำหนังสือแจ้งข้อเท็จจริงโดยระบุว่าได้สอนเรื่องของการปกครองระบอบเผด็จการที่มีวัตถุประสงค์ที่แท้จริง นะครับของการสอนให้นักเรียนเข้าใจในเนื้อหาและกระบวนการปกครองของระบอบเผด็จการ โดยผู้สอนคำนึงถึงขอบเขตของหลักสูตรแกนกลางของกระทรวงศึกษาธิการจึงนำแนวคิด เนื้อหาเสริมที่ได้ร่ำเรียนมาสอนเพิ่มเติมให้กับนักเรียนนะครับ ศาสตราจารย์ดอกเตอร์ชัยยันนะ ชัยพร อาจารย์ประจำภาควิชาการปกครองคณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้โพสต์ข้อความบน เฟซบุ๊ก ระบุว่าควรให้โอกาสกับครู เพ็ญพาสได้อธิบายถึงแหล่งที่มาของข้อมูลที่เธอกล่าวถึงที่ระบุว่าพลเอกเปรมติณสูลานนท์ตามที่คุณครูได้ทำหนังสือชี้แจงว่าได้กล่าวตามที่ได้ร่ำเรียนมาประเด็นที่น่าสนใจดังนี้ หนึ่ง พลเอกเปรมเป็นเผด็จการจริงหรือไม่ สอง เพศสภาพของพลเอกเปรมตามที่ครูกล่าวเนี่ยเอามาจากไหน สาม การใช้อำนาจในตำแหน่งในการสนองความต้องการในข้อสอง จนคุณครูเรียกบ้านพักของพลเอกเปรมว่าฮาเร็มเนี่ย ควรให้โอกาสครูก่อนตัดสินอะไรไปล่วงหน้าเป็นไปได้ว่าข้อมูลที่คุณครูได้มาจากการสอนนั้นเป็นเช่นนั้นจริงๆถ้าเป็นเช่นนั้นเราควรตรวจสอบทางวิชาการว่าข้อมูลนี้ ถูกอ้างอิง มาอย่างไร นะครับทราบว่าคุณครูคนนี้นะฮะก็ถูกพักการทำงาน นะฮะกระทรวงศึกษาธิการก็บอกว่านะฮะโดยรัฐมนตรี นะฮะบอกว่าจะไม่เอาผิดเฉพาะคุณครูแต่จะเอาผิดผู้อำนวยการโรงเรียนด้วยนะอยู่ในเขตปกครองในกรุงเทพมหานคร ครูผู้สอนเนี่ยก็อ้างนะฮะประเด็นแรกกล่าวหาว่าพลเอกเปรมเป็นตุ๊ดนะฮะเป็นเกย์นะฮะแล้วก็เอาคนเนี่ย เข้าไปมีอำนาจเข้าไปเอาผู้ชายเข้าไปอยู่ในบ้านสี่สาวเทเวศนะเพื่อเป็นฮาเร็ม ผมเรียนให้หุ้นส่วนทราบนะผมเคยเข้าไปบ้านสี่เสาเทเวศหลายครั้งนะครับในสมัยพลเอกเปรมท่านยังมีชีวิต หลังจากท่านเสียชีวิต ผมก็ได้ไปบ้านสี่เสาเทเวศ นะครับที่บ้านสี่เสาเทเวศที่ผมไปเนี่ยตั้งแต่ยุค พลเรือเอกพระจุลตามประทีป เป็นหัวหน้าสำนักงาน ของประธานองคมนตรี ทราบไหมฮะเราเข้าใจว่าจะมีทหารเยอะแยะเต็มไปหมดเลย ความจริงมีอยู่สองคนนะ มีพี่ประจุนกับทีมงานพี่ประจุนสองคน นะทำอะไรให้การต้อนรับแขกที่เข้ามารับเอกสารรับหนังสือ คนที่ทำงานกับพลเอกเปรม มีอยู่แค่สองสามคนนะไม่ได้มีมากกว่านี้ นะฮะไม่ได้เป็นฮาลงฮาเลมและพลเอกเปรมเนี่ยนะฮะความจริงแล้วไม่ได้เป็นตุ๊ดเป็นเกย์ นะครับท่านเคยมีความรัก เท่าที่ผมทราบนะท่านไกรสอนตันติพงศ์เล่าให้ฟังท่านมีความรักแล้วไม่ประสบความสำเร็จ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาท่านก็ครองความโสดมาจนถึงท่านเสียชีวิต นะครับนี่คือสิ่งแรกไปบ้านสีเสาตอนนั้นยิบจุนนะฮะเป็นแค่พลเป็นยศพลเรือตรีนะฮะต่อมาก็ได้เป็นพลเรือโทแล้วต่อมาก็เป็นพลเรือเอก นะครับ นั่นก็ข้อมูลที่ครูได้มาไม่ต้องไปเสาะหาที่ไหนไม่เป็นเรื่องจริงนะผมไปมาเจอกับตัวเนี่ยเล่าให้ฟังได้เลย นะครับแล้วก็ไม่ได้เป็นฮาเลมนะฮะ ไอ้คำว่าฮาเลมเนี่ยมาจากไหน ฝ่ายซ้ายฮะ เริ่มต้นการชุมนุมประท้วงของกลุ่มคนเสื้อแดงเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง และปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ได้ใช้คำพูดวาจาดูหมิ่นเหยียดหยามอาฆาตมาตร้ายพลเอกเปรมติณสูลานนท์หลายคนฮะ ติดคุกติดตารางต่อมาก็ได้รับพระราชทานอภัยโทษนะครับไม่ว่าจะเป็นสุรชัยแซ่ดันนะฮะใจนะที่ตอนนี้หลบหนีไปอยู่ต่างประเทศ ไม่ว่า จะเป็นแกนนำอีกหลายหลายคนของเสื้อแดงได้ใช้คำพูดวาจาตามทฤษฎี liar หรือการโกหกซ้ำๆจนเข้าใจว่าเรื่องโกหกนั้นเป็นเรื่องจริง ส่วนนะฮะ บ้านพักพลเอกเปรมติณสูลานนท์ที่พลเอกเปรมพักอยู่เนี่ยผมเรียนให้หุ้นส่วนทราบอย่าเข้าใจที่บ้านสี่เสาเทเวศเป็นบ้านพลเอกเปรมที่สี่เสาเทเวศเนี่ยอยู่มาก่อนเนี่ย เมื่อก่อนเป็นบ้านพัก ของกองทัพบก อยู่ติดกับสโมสรกองทัพบก นะครับก่อนพลเอกเปรมมาอยู่คือพลเอกเกรียงศักดิ์ชมนันท์มาอยู่ผู้บัญชาการทหารบกมาอยู่ จนกระทั่งก่อนเป็นผู้บัญชาการทหารบกในเวลาต่อมาพลเอกเปรมก็มาอยู่ที่นั่นจนกระทั่ง ท่าน เสียชีวิต นะครับ ทำไมรื้อบ้านที่นั่นเพราะ บริเวณนั้นเป็นเขตพระราชฐานคณะราษฎรเนี่ยที่มีพันเอกพญาพหลพลพยุหเสนาได้ยึดเขตพระราชฐานบริเวณนั้น ไว้ ตอนสมัยเปลี่ยนแปลงการปกครองยึดทรัพย์ยึดที่ดินยึดทรัพย์สิน ทั้งหมด รวมทั้งบริเวณนั้นด้วย นะครับต่อมามีการย้ายสโมสรกองทัพบกมีการย้ายบ้านพักของกองทัพบก และเตรียมจะตั้ง บริเวณนั้นเนี่ยนะฮะเป็นพิพิธภัณฑ์ ซึ่งก็รู้กันก่อนแล้วตอนแรกก็จะเตรียมย้ายแหละพลเอกเปรมท่านก็ทราบว่าจะเตรียมย้ายเพราะมันเป็นบ้านพักข้าราชการ ไม่ใช่เป็นบ้านพักส่วนตัว นะนี่ต้องเข้าใจก่อน นะครับและบริเวณนั้นเป็นเขตพระราชฐาน ต่อมาก็เอาคืนทำเป็นเขตพระราชฐานจนถึงปัจจุบัน สิ่งที่ครูได้มาเนี่ย เป็นคำโกหกของพวกฝ่ายซ้าย พวกด่านตระกูลเขียนในหนังสือ และแกนนำสุรชัยแซ่ด่านเนี่ย นะก็เอาคำพูดวาจาภาษามาปราศัยและโกหก หลักคิดลักษณะเช่นนี้เกิดขึ้นกับกลุ่มนิสิตนักศึกษาหรือนักเรียน เป็นหลักอะไรเขาเรียกว่าหลักการปลูกฝังทางความคิด ครอบงำทางความคิดจนกลายเป็นอุดมการณ์ หลักเหล่านี้เกิดขึ้นกับครูที่อยู่ฝ่ายซ้ายที่นิยม ฝ่ายคอมมิวนิสต์ที่ต้องการเปลี่ยนแปลงการปกครองของไทย นะครับให้เป็นคอมมิวนิสต์วาทกรรมต่อต้านเผด็จการเนี่ยเป็นวาทกรรมในการต่อต้านคณะราษฎร ที่พรรคประชาธิปัตย์ทำขึ้นมาเพื่อต่อต้านคณะราษฎร แต่ต่อมาเนี่ย ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง และปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม การชุมนุมของกลุ่มคนเสื้อแดง วาทกรรมนี้ถูกนำมาใช้และเอามาใช้อีกครั้งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ของการชุมนุมของกลุ่มม็อบเสื้อส้มที่มีเจตนารมณ์ที่จะแก้ไขมาตรา หนึ่งสอง ลิดรอนพระราชอำนาจของพระมหากษัตริย์จนเป็นที่มาของการถูกจับกุมคดีในข้อหาดูหมิ่นเหยียดหยามอาฆาตมาตร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์และพระบรมวงศานุวงศ์ สรุปครูเอามาสอนในสิ่งที่ผิด นะอาจารย์ชัยยันตั้งคำถามว่าครูเอามาจากไหนไอ้เนื้อหาเอามาจากไหน ที่อ้างคำชี้แจง เอามาจากไหน นะฮะก้าวไกลก็บอกว่าอุ้ยมันก็แค่ตักเตือนครูก็พอ ไม่ใช่ครูรายนี้รายแรก มีหลายราย ที่กระทำพฤติกรรมลักษณะดังกล่าว นะครับ ซึ่งหลักนี้เรียกว่าหลักทฤษฎีเลดการ์ด หรือการเปลี่ยนแปลงการปกครองในประเทศจีนในยุค ปฏิวัติวัฒนธรรม นะครับนั่นหมายว่าต้องปลูกฝังตั้งแต่เด็กเล็กๆเพื่อเรียกร้องให้เกิดการเปลี่ยนแปลงและให้ใช้เด็กเหล่านี้เป็นเครื่องมือทางการเมืองสู่การเปลี่ยนแปลง นะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญในประเทศจีนนะให้ความสำคัญกับเรื่องเหล่านี้หลักนี้นะฮะที่จะต้องแก้ไขเขาเรียกว่าหลักชาตินิยม นะครับถ้าไม่รีบทำการแก้ไขปัญหาบานปลายเด็กเหล่านี้ถ้าได้ข้อมูลผิดๆโตขึ้นมา สิ่งที่ตามมาคือก็จะส่งผลก่อความวุ่นวาย ในรัชกาลต่อๆไป นะประเทศไทยก็จะกลายเป็นสงครามกลางเมืองเหมือนหลายๆประเทศ เคยเป็นอยู่ณปัจจุบัน นะครับ เรื่องของการเมืองเป็นเรื่องของอำนาจนะครับครูเหล่านี้เป็นเครื่องมือทางการเมืองที่ผ่านมามีอาจารย์นะฮะยกตัวอย่างเช่นสมศักดิ์เจียมธีรสกุลคนเหล่านี้ก็ไปปลุกระดมสอนนิสิตนักศึกษาในมุมผิดๆสุดท้ายเอาเด็กนักศึกษามาชุมนุมประท้วงถูกดำเนินคดีตามกฎหมายมากกว่าเจ็ดร้อยคดี ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง และกดไลค์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะคะ
ชาติคือแผ่นดินที่เราอยู่อาศัย ศาสนา คือคำสอนของศาสดา พระมหากษัตริย์ คือผู้ปกครองแผ่นดินโดยธรรม ทั้งสามสถาบัน คือไตรรงค์ที่คงอยู่ คู่แผ่นดิน
ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย พื้นผ้าไกวสะบัดพริ้วริ้วสามสี ธงไตรรงค์จะคงอยู่คู่ทาตรี เธอศักดิ์ศรีให้โลกเห็นเราเป็นไทย สีแดงเด่นเน้นย้ำคำว่าชาติ เลือดทุกหยาดทั้งชีวิตอุทิศได้ บรรพชนหลังเลือดน้องปกป้องใคร ลูกหลานไทยอย่าหานกล้าเนรคุณ สีขาวคือความสะอาดของศาสนา เปี่ยมศรัทธาคุณธรรมช่วยนำหนุน ราชูชุบอุปถัมภ์รวมคำจุน เมื่อนาบุญเสริมส่งไทยไร้ลำเค็ญ
สีน้ำเงินแทนราชามหากษัตริย์ ผดุงรักบันดาลสุขดับทุกเข็ญ พระบารมีจักรีวงศ์สมบำเพ็ญ ราชร่มเย็นใต้เงาฉัตรขัตติย
ธงไตรรงค์พลิ้วไหวกลางใจรา เสียงเพลงชาติกระหึ่มร้องกันก้องกล้า ด้วยจงรักสถาบันเนิ่นนานมา เย็นบุญญารมบารมีจักรีวงศ์ ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย พื้นผ้าไกวสะบัดพลิ้วริ้วสามสี ธงไตรรงค์จะคงอยู่คู่ชาตรี เทิดศักดิ์ศรีให้โลกเห็นเราเป็นไทย ธงไตรรงค์พลิ้วไหวกลางใจรา เสียงเพลงชาติกระหึ่มร้องกันก้องลา ด้วยจงรักสถาบันเนิ่นนานมา เย็นบุญญารมบารมีจักรีวงศ์ ด้วยจงรักสถาบันเนิ่นนานมา เย็นบุญญารมบารมีจักรีวงศ์